ชีวิตอาจเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังเผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บที่มาแบบไม่ให้เราตั้งตัว ในเวลาเช่นนี้ เรามักจะรู้สึกไม่มั่นใจ และวิตกกังวลว่าเราควรทำอย่างไร จึงจะฟื้นตัวได้ดีที่สุด ไม่ต้องกังวลใจไป Teladoc Health จะช่วยให้คุณสบายใจได้ ทีมบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคลของ Teladoc Health จะช่วยให้คุณได้รับความเห็นที่สองจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเกี่ยวกับการวินิจฉัย และทางเลือกในการรักษาเพื่อให้คุณเข้าใจสถานการณ์ความเจ็บป่วยได้ดียิ่งขึ้น คุณไม่ต้องเผชิญเรื่องนี้เพียงลำพัง แพทย์ผู้บริหารเคสจะช่วยแนะแนวทางให้คุณตลอดระยะเวลาการรักษา นับตั้งแต่การวินิจฉัยโรคไปจนถึงการรักษาและการพักฟื้น โดยแพทย์จะอยู่คู่กับคุณไปตลอดทุกขั้นตอนการรักษา Teladoc Health ทำงานอย่างไร อริสทรมานจากอาการนอนไม่หลับ เนื่องจากปวดหลังอยู่ตลอด จึงไปพบแพทย์ สัปดาห์ถัดมา อาการปวดหลังของอริสแย่ลง เขาตรวจเอ็กซเรย์และ เอ็ม อาร์ ไอ และได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้อริสรับการผ่าตัด แต่เขากังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวหลังการผ่าตัด และจะส่งผลกระทบต่องาน อริสสับสน และไม่แน่ใจว่าการรักษาแบบไหนที่เหมาะสำหรับตัวเอง เขาจำได้ว่ามีความคุ้มครองประกันชีวิตจาก เอ ไอ เอ ซึ่งได้รับสิทธิบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล เขาจึงโทรหาสายด่วน Teladoc Health และเริ่มทำการปรึกษา แพทย์ผู้บริหารเคสติดต่อกลับมาหาอริสในเวลาไม่นาน หลังจากได้รับรายงานทางการแพทย์ของอริส แพทย์ผู้บริหารเคสทำหน้าที่รวบรวมข้อสรุปทางการแพทย์ มีการระบุตัวผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดจากเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญระดับโลกกว่า ห้าหมื่น คน เพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลทางการแพทย์ของอริส จึงได้ข้อสรุปว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับการผ่าตัด การทำกายภาพบำบัดจะทำให้อาการปวดหลังของเขาหายได้ ทีมประสานงานการดูแลของ Teladoc Health จะช่วยวางแผนและประสานงานในการทำกายภาพบำบัดด้วย อริสรู้สึกมีความสุขที่กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมโดยไม่ต้องผ่าตัด หากคุณไม่แน่ใจและต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการเจ็บป่วย Teladoc Health ยินดีให้ความช่วยเหลือ Teladoc Health มีประสบการณ์ในการให้บริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคลมากว่า ยี่สิบ ปี โดยสามารถเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น คน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสุขภาพมากกว่า แปดร้อย คน และผู้เชี่ยวชาญในสาขาย่อยเฉพาะทางอีกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สาขา กล่าวโดยสรุป Teladoc Health คือผู้ให้บริการที่เชื่อถือได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณหมดความกังวลใจในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม โปรดปรึกษากับตัวแทน เอ ไอ เอ หรือเข้าดูที่เว็บไซต์ เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช